สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ทั้งน่าสนใจนะคะ แล้วก็อาจจะฟังดูมีความลึกลับนิด ๆ ด้วยค่ะ คือเรื่องของมารในมุมมองทางพุทธศาสนาค่ะ
ใช่เลยครับคำว่ามารเนี่ยพอเราได้ยินปุ๊บ ภาพแรก ๆ ที่หลายคนอาจจะนึกถึงก็คงเป็นพวกภูตผีปีศาจหรือแบบว่าพลังชั่วร้ายอะไรบางอย่างจากข้างนอกตัวเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่ถึงภาพแบบนั้นเลย
แต่ว่าจริง ๆ แล้วนะครับในทางพุทธศาสนาเนี่ยคำนี้มีความหมายที่เอ่อกว้างกว่านั้นแล้วก็ลึกซึ้งกว่านั้นมาก ๆ เลยครับ จากข้อมูลที่เรามีกันวันนี้ทั้งจากพระไตรปิฎกโดยตรงอย่างมหาปรินิพพานสูตร หรือพวกคำอธิบายในพจนานุกรมพุทธศาสตร์ เราจะมาลองดูกันครับว่า มารคืออะไรกันแน่ มีหน้าที่อะไร แล้วการทำความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยจะช่วยให้เรามองชีวิตเปลี่ยนไปได้ยังไงบ้างครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะความหมายกันเลยดีกว่าค่ะ คำว่ามารเนี่ย ถ้าตามหลักแล้วจริง ๆ แปลว่าอะไรคะ
ครับ ถ้าดูจากรากศัพท์เดิมเลยนะครับ แล้วก็ตามที่อธิบายไว้ในพจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลธรรม คำว่ามารเนี่ยมาจากภาษาบาลีเลยครับ หมายถึงผู้ขัดขวาง หรืออาจจะแปลว่าผู้ทำลายล้างก็ได้ครับ
ผู้ขัดขวาง
ใช่ครับ คือเป็นสภาวะ หรืออาจจะเป็นบุคคล หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่เข้ามาขัดขวางการทำความดีของเรา ขัดขวางความเจริญก้าวหน้า หรือเข้ามาทำลายสิ่งที่ดีงาม ไม่ให้เราไปถึงเป้าหมายที่ดีได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเป้าหมายทางธรรม ก็คือความพ้นทุกข์นั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่าผู้ขัดขวางนี่เองนะคะ คือไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเป็นตนเสมอไป แต่เป็นอะไรก็ได้ที่มาขวางทางเรา แล้วที่บอกว่ามีหลายประเภทนี่มีอะไรบ้างคะ พอจะเอ่อจำแนกให้เห็นภาพชัดๆ ขึ้นได้ไหมคะ
ได้ครับ คือในคัมภีร์รุ่นหลังๆนะครับ โดยเฉพาะในชั้นอรรถกถาเนี่ย ท่านได้จำแนกมารไว้ ห้า ประเภทหลักๆ ครับ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมของอุปสรรคต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้น ประเภทแรกเลยนะครับ คือกิเลสมาร
กิเลสมาร
ครับ อันนี้ค่อนข้างตรงตัวเลยครับ คือกิเลสในใจเราเนี่ยแหละครับ ทั้งโลภะโทสะโมหะ ความอยากความยึดติดต่างๆ นานา ที่มันคอยแบบว่าปั่นป่วนใจเราทำให้ใจเราขุ่นมัว แล้วก็เป็นตัวขวางด่านแรกสุดเลยครับ ที่ทำให้เราไม่อยากจะทำความดีหรือทำได้ไม่ตลอดรอดฝั่งอะไรทำนองนั้นครับ
อืม เหมือนเป็นศัตรูตัวร้ายที่อยู่ข้างในเรานี่เองเลยนะคะ และประเภทต่อไปล่ะคะ
ประเภทที่สองนะครับ เรียกว่าขันธมารครับผม
ขันธมาร
ครับ มารในที่นี้ก็คือขันธ์ห้าหรือที่เรียกว่าเบญจขันธ์ซึ่งก็คือส่วนประกอบของชีวิตเรานี่เองครับ ได้แก่รูป คือร่างกายวัตถุต่างๆ เวทนาคือความรู้สึก สุข ทุกข์ หรือเฉยๆ สัญญาความจำได้หมายรู้ สังขารคือความคิดปรุงแต่งต่างๆ แล้วก็วิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะ
ทั้งหมดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ที่เรียกว่าเป็นมารก็เพราะว่าไอ้เจ้าขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่เที่ยงนะครับ มันต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ตามเหตุตามปัจจัย มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตาย มีความขัดแย้งในตัวมันเองอยู่เสมอ แล้วก็เป็นภาระที่เราต้องคอยดูแลรักษา และที่สำคัญมากๆ คือ มันเป็นพื้นฐานให้กิเลสอื่นๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายด้วยครับ ก็เลยเป็นอุปสรรคขัดขวางความสุขสงบ หรือการจะบรรลุธรรมอย่างแท้จริงครับ
โห การมองว่าร่างกายความคิดความรู้สึกของเราเองนี่แหละ คือมารอย่างหนึ่ง อันนี้นี่น่าคิดมากเลยนะคะ มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวเราไปเลยจริง
ใช่เลยครับ มันทำให้เราเห็นธรรมชาติของสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริงมากขึ้น จะได้ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นจนกลายเป็นความทุกข์ไปครับ ทีนี้ประเภทที่ สาม นะครับ คืออภิสังขารมาร
ๆ อภิสังขารมารคำนี้ดูยากนิดหนึ่งนะคะ
ครับ อาจจะฟังดูยากนิดหน่อยนะครับคำว่าอภิสังขารเนี่ยหมายถึงเจตนาที่ปรุงแต่งกรรม หรือถ้าจะพูดให้ง่ายขึ้นก็คือกระบวนการสร้างกรรมของเราเองนี่แหละครับ ทั้งกรรมดีที่เรียกว่าบุญ และกรรมชั่วหรือบาปที่เราทำไปนี่แหละครับ
อ้าว แล้วทำไมถึงเป็นมารล่ะคะ การทำกรรมดีก็ด้วยเหรอคะ
ครับที่มันเป็นมารก็เพราะว่าการสร้างกรรมไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม ตราบใดที่เรายังทำด้วยกิเลส หรือยังมีความยึดติดอยู่เนี่ย มันก็ยังผูกมัดเราไว้กับการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี่แหละครับ คือมันขัดขวางไม่ให้เราหลุดพ้นไปสู่นิพพานได้จริง ๆ ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือแม้แต่การทำความดี ถ้าเรายังทำด้วยความยึดติดบางอย่าง เช่น อยากได้ผลตอบแทน อยากได้ชื่อเสียง มันก็ยังเป็นเหมือนเครื่องผูกมัดเราไว้จับภพ ไม่ให้ผลไปได้จริง ๆ สินะคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือความละเอียดอ่อนของอภิสังขารมารครับ ต่อมาประเภทที่ สี่ อันนี้เริ่มมีความเป็นตัวตนมากขึ้นแล้วครับ คือ เทวปุตตมาร เดวพุตตมารา
เทวปุตตมาร
ครับ มารคือเทพบุตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ มักจะหมายถึงพญามาร ซึ่งตามความเชื่อท่านว่าเป็นเทวดาชั้นสูง อยู่ในสวรรค์ชั้นสูงสุดของกามาวจรภพ คือชั้นปรนิมมิตวสวัตดี ท่านว่ามีฤทธิ์มาก แล้วก็พยายามขัดขวางผู้ที่ต้องการจะหลุดพ้นออกจากอำนาจหรืออาณาจักรของตนนะครับ
ไม่อยากให้ใครหนีไปได้ว่างั้นเถอะนะคะ
อ้อมประมาณนั้นครับ คือไม่อยากให้ใครหนีออกจากกามภพไปได้ ก็อาจจะมาด้วยการล่อลวงด้วยกามสุขต่างๆ หรือทำให้เราไขว้เขวไปจากทางที่ถูกที่ควร นอกจากนี้เนี่ยในความหมายที่กว้างออกไปอีกนะครับ ยังอาจจะรวมถึงมนุษย์เรานี่แหละครับ ที่มีอำนาจ หรือเป็นคนพาลคนไม่ดี ที่คอยมาขัดขวางการทำความดีของคนอื่นด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าพญามารนั้นนี่แหละครับ ที่เรามักจะเจอเรื่องราวของท่านปรากฏในพุทธประวัติ หรือในพระสูตรต่างๆ บ่อยครั้งครับ
อ๋อ เทวปุตตมารนี่เองที่อาจจะเป็นตัวตนจริง ๆ ได้ทั้งที่เป็นเทพ หรืออาจจะหมายถึงคนไม่ดีที่มาขวางเราจากภายนอกก็ได้นะคะ น่าสนใจค่ะ แล้วประเภทสุดท้ายล่ะคะ
ประเภทสุดท้ายนะครับ คือมัจจุมารครับ
มัจจุ ความตาย
ใช่ครับ มารคือความตาย ความตายเนี่ยถูกจัดว่าเป็นมารเพราะว่ามันคือที่สุดของการขัดขวางแล้วครับ คือมันตัดโอกาสทุกสิ่งทุกอย่างเลย ทั้งการทำความดี การปฏิบัติธรรม การจะแก้ไขตัวเอง หรือการจะทำประโยชน์อะไรให้คนอื่นต่อไป คือมันยุติทุกสิ่งทุกอย่างลงแบบสิ้นเชิงเลยครับ
โห ฟังดูแล้วมารทั้ง ห้า ประเภทนี่ ครอบคลุมอุปสรรคแทบจะทุกอย่างในชีวิตเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องในใจเราเอง คือกิเลส ร่างกายความคิดเราเองก็คือขันธ์ การกระทำที่ผูกมัดเราก็อภิสังขาร สิ่งล่อลวงหรือผู้ขัดขวางจากภายนอกคือเทวปุตตมาร ไปจนถึงจุดจบของชีวิตอย่างมัจจุมาร คือมันทำให้เห็นเลยนะคะว่า พุทธศาสนามองอุปสรรคได้รอบด้านมากๆจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ที่น่าสนใจมากก็คือ การจำแนกแบบนี้มันทำให้เราเห็นว่าศัตรูที่แท้จริงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันอยู่ภายในตัวเราเอง หรือว่าเป็นสภาวะที่เราต้องเผชิญอยู่แล้ว มากกว่าที่จะเป็นแค่ปีศาจจากภายนอก อย่างที่เราอาจจะเคยเข้าใจกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะลองเจาะไปที่มารที่ดูเหมือนจะมีตัวตนมากที่สุด อย่างเทวปุตตมารหรือพญามารเนี่ยครับ ในพระไตรปิฎกมีการบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับมารประเภทนี้ไว้อย่างไรบ้างครับ
มีบันทึกไว้ชัดเจนเลยค่ะ โดยเฉพาะในมหาปรินิพพานสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่บันทึกเหตุการณ์ในช่วงสุดท้ายก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพานนะคะ อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ สิบ มีหลายเหตุการณ์เลยค่ะ ที่มารได้เข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรง
ครับ
เหตุการณ์แรกเลยนะคะ ที่พระพุทธเจ้าทรงเล่าย้อนให้พระอานนท์ฟังภายหลังเนี่ย คือตอนที่พระองค์เพิ่งตรัสรู้ใหม่ ๆ เลยค่ะกำลังประทับอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตอนนั้นเองค่ะที่มารผู้มีบาป หรือปาปิมาเนี่ยได้เข้ามาเฝ้า แล้วก็ทูลขอให้พระองค์ปรินิพพานเสียตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ
โอ้โห นี่คือมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ มาขอให้ปรินิพพานตั้งแต่ตรัสรู้ใหม่ๆเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าไม่อยากให้พระองค์อยู่เพื่อเผยแผ่คำสอนต่อไปอะไรแบบนั้นนะคะ
ครับ แล้วพระพุทธองค์ตรัสต่อไปว่าอย่างไรครับตอนนั้น
พระองค์ก็ตรัสต่อไปอย่างชัดเจนเลยค่ะว่า ตราบใดที่พุทธบริษัทสี่คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาเนี่ยยังไม่เข้มแข็ง ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจในธรรมวินัยอย่างถ่องแท้ แล้วก็พรหมจรรย์คือคำสอนของพระองค์เนี่ยยังไม่แพร่หลาย ยังไม่เป็นปึกแผ่นมั่นคง เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางทั้งในหมู่มนุษย์และเทวดา ตราบนั้นพระองค์จะยังไม่ปรินิพพานเด็ดขาดค่ะ
อืมหื อืมเป็นการปฏิเสธที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็แสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณจริง ๆ นะครับ ที่จะอยู่เพื่อโปรดสัตว์ก่อน แล้วมีเหตุการณ์อื่นอีกไหมครับ ในพระสูตรนี้ที่เกี่ยวกับมาร
มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ คือตอนที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ปาวลเจดีย์ที่เมืองเวสาลีนะคะ ตอนนั้นพระองค์ทรงแสดงสิ่งที่เรียกว่า นิมิตโอภาส
นิมิตโอภาส
ใช่ค่ะ คือเหมือนการบอกใบ้เป็นนัยยะในในให้กับพระอานนท์ถึง สาม ครั้งเลยนะคะ ว่าผู้ที่เจริญอิทธิบาทสี่คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาเนี่ยจนชำนาญแล้ว สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ตลอดกัป หรืออาจจะยาวนานกว่านั้นก็ได้ ซึ่งพระองค์เองก็ทรงสมบูรณ์พร้อมด้วยอิทธิบาทสี่นั้นแล้ว
ครับ
แต่ปรากฏว่าพระอานนท์ท่านไม่ได้เฉลียวใจที่จะทูลอาราธนาให้พระองค์ทรงดำรงพระชนชีพต่อไป ซึ่งในพระสูตรระบุสาเหตุไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ว่าเป็นเพราะถูกมารเข้าดลใจ หรือมาราวิยัตโนนะคะทำให้จิตของท่านตอนนั้นเหมือนถูกอะไรบางอย่างบังไว้ ไม่สามารถเข้าใจนัยยะสำคัญนั้นได้ในขณะนั้นค่ะ
หูตรงนี้น่าสนใจมากเลยครับ คือมารไม่ได้มาขัดขวางซึ่งซึ่งหน้า แต่มาในรูปแบบที่แบบว่า แยบยลกว่านั้น คือการดลใจหรือทำให้เกิดความไม่เฉลียวใจในจังหวะที่สำคัญมากๆ ทำให้โอกาสที่พระพุทธเจ้าอาจจะทรงดำรงพระชนมชีพต่อไปได้ ต้องผ่านพ้นไป อันนี้แสดงถึงอำนาจหรืออิทธิพลที่มันละเอียดอ่อนของมารเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ แล้วบทบาทของมารก็มาถึงจุดสำคัญที่สุดเลยค่ะ คือหลังจากที่พระอานนท์ลุกออกไปจากที่นั่นได้ไม่นาน มารผู้มีบาปคนเดิมเนี่ยแหละค่ะ ก็มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอีกครั้ง ที่ปาวาลเจดีย์ที่เดิมเลย
มาอีกแล้ว
ค่ะ มารามาทูลเตือนความจำค่ะ มาทวงสัญญาที่พระองค์เคยให้ไว้ตอนตรัสรู้ใหม่ๆนั่นแหละค่ะ มารก็ทูลประมาณว่าบัดนี้ภิกษุภิกษุณี อุปาสกะ อุปาสิกาเนี่ยที่เป็นสาวกของพระองค์น่ะเข้มแข็งแล้ว เฉลียวฉลาด สามารถแสดงธรรมได้แล้ว พรหมจรรย์ของพระองค์ก็สมบูรณ์ บริบูรณ์แพร่หลายกว้างขวาง เป็นที่รู้กันมากมาย เป็นปึกแผ่นมั่นคง จนเทวดาและมนุษย์ประกาศได้ดีแล้วข้าแต่พระผู้มีพระภาค บัดนี้ขอพระผู้มีพระภาคจงปรินิพพานเถิด ขอพระสุคตจงปรินิพพานเถิด การนี้เป็นเวลาปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคแล้ว อะไรทำนองนี้ค่ะ
อื้อหือนี่คือเหมือนมาทวงตามเงื่อนไขที่พระองค์เคยตั้งไว้เองเป๊ะๆเลยนะครับ และคราวนี้พระพุทธเจ้าทรงตอบว่าอย่างไรครับ
คราวนี้พระพุทธเจ้าทรงรับคำทูลของมารค่ะ โดยตรัสตอบไปว่า ดูกรมารผู้มีบาป ท่านจงมีความขนขวายน้อยเถิด ความปรินิพพานแห่งตถาคตจักมีในไม่ช้า นับแต่นี้ต่อไปอีกสามเดือนตถาคตจักปรินิพพาน
ทรงรับ
ค่ะ จากนั้นพระองค์ก็ทรงมีสติสัมปชัญญะ ทำการปลงอายุสังขาร คือตัดสินพระทัยแน่วแน่แล้วว่าจะเสด็จดับขันธปรินิพพานในอีกสามเดือนข้างหน้า ซึ่งทันทีที่ทรงปลงอายุสังขารนะคะ ก็เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ แล้วก็มีเรื่องน่าอัศจรรย์อื่น ๆ เกิดขึ้นตามมามากมายเลยค่ะ
ชัดเจนมากครับว่าในมหาปรินิพพานสูตรนี้เนี่ยมารโดยเฉพาะเทวปุตตมารนะครับ มาในลักษณะของผู้ที่เข้ามาสนทนา โต้ตอบ มีเหตุมีผล มีการอ้างถึงคำพูดในอดีตด้วย ไม่ได้มาแบบต่อสู้ด้วยกำลังรบ เหมือนภาพจำที่เราอาจจะเคยได้ยินในตอนผจญมารก่อนตรัสรู้นะครับ ซึ่งรายละเอียดส่วนนั้นอาจจะอยู่ในคัมภีร์ชั้นหลัง เช่น อรรถกถา หรือปฐมสมโพธิกถามากกว่า แต่มารในพระสูตรนี้เนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวแทนของอำนาจฝ่ายสังสารวัฏหรือภพภูมิที่ไม่อยากให้ใครหลุดพ้นไปนั่นเองนะครับ
ใช่เลยค่ะ และในตอนที่ทรงปลงอายุสังขารนั้น พระองค์ก็ได้ทรงเปล่งอุทานเป็นคาถาบทหนึ่งด้วยนะคะ ซึ่งสะท้อนถึงการตัดสินพระทัยครั้งสำคัญนี้ ความว่าอย่างนี้นะคะ ตุลัมอตุลังจะสัมภวังภวสังขารัมอวัสชิ มุนีอัจฉัตตรโตสมาหิโต อภินธิกวชัมมิวัตสัมวันติ
ครับผม
ซึ่งแปลความได้ประมาณว่า พระมุนีได้ทรงปลงเสียแล้ว ซึ่งกรรมที่เปรียบได้ทั้งกับของหนักและของเบา อันเป็นปัจจัยให้เกิดในภพ และได้ทรงละสังขารที่เป็นเครื่องปรุงแต่งภพนั้นเสียแล้ว พระองค์ผู้ทรงยินดีแล้วในธรรมอันเกิดภายใน มีพระฤทัยดำรงมั่น ได้ทรงทำลายกิเลสอันเกิดในตนเสียสิ้น เหมือนดั่งนักรบทำลายเกราะป้องกันตัวฉะนั้นค่ะ
โอ้ เป็นคาถาที่แสดงถึงการสละวางภาระทั้งปวง และก็ชัยชนะเหนือเครื่องผูกมัดได้อย่างเด็ดขาดจริง ๆ นะครับ ทีนี้เมื่อมารมีอิทธิพลได้ถึงขนาดนี้ แม้กระทั่งสามารถดลใจอย่างพระอานนท์ได้ หรือมาทูลขอให้พระพุทธเจ้าปรินิพพานได้เนี่ยคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วมันมีสภาวะใดหรือว่ามีที่ไหนที่มารไม่สามารถเข้าไปรบกวน หรือว่ามีอิทธิพลต่อเราได้บ้างไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ ในนิวาตประสูตรซึ่งเป็นพระสูตรหนึ่งในมัชฌิมานิกาย ที่อยู่ในข้อมูลที่เรามีคือพุทธวจนะที่ซึ่งมารไปไม่ถึงนะคะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่า สภาวะที่มารและบริวารของมารหรือที่เรียกว่าเสนามารเนี่ยไม่สามารถตามไปเจอได้ ไม่สามารถเห็นร่องรอยได้เลย ก็คือการที่ภิกษุเจริญสมาธิภาวนาจนเข้าถึงฌานสมาบัติค่ะ
ฌานสมาบัติคือสภาวะจิตที่สงบแน่วแน่มากๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ปฐมฌานหรือฌานที่หนึ่งซึ่งเป็นสภาวะจิตที่สงัดจากกามะและอกุศลธรรมทั้งหลาย มีวิตก วิจารปีติสุขเอกัคคตาเกิดขึ้น ไปจนถึงจตุตถฌานหรือฌานที่สี่ที่จิตสงบประณีตมากๆ มีอุเบกขาและสติบริสุทธิ์เป็นหนึ่งเดียว พระองค์ตรัสเลยค่ะว่า เมื่อภิกษุเข้าถึงฌานเหล่านี้ได้ ก็เปรียบเหมือนกับว่าได้ทำมารให้ตาบอด คือทำลายจักษุของมารไม่ให้เห็นร่องรอยถึงความไม่เห็นแห่งมารผู้มีบาปค่ะ
อือหือ แสดงว่าพลังของสมาธินี่สามารถป้องกันอิทธิพลของมารได้โดยตรงเลย
ถูกต้องค่ะ และไม่ใช่แค่รูปฌานทั้งสี่เท่านั้นนะคะ ยังรวมไปถึงการเข้าถึงสภาวะจิตที่ละเอียดประณีตยิ่งกว่านั้น คืออรูปฌานอีกสี่ขั้น ตั้งแต่อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากิญจัญญายตนะ ไปจนถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ ก็ล้วนแต่เป็นแดนที่มารเข้าไปไม่ถึงได้เช่นกันค่ะ
ครับ
และที่ยอดเยี่ยมไปกว่านั้นอีกนะคะ คือการเข้าสัญญาเวทยติโรธ หรือที่เรียกว่านิโรธสมาบัติ ซึ่งเป็นการดับการรับรู้และความรู้สึกไปชั่วคราวเลย และสภาวะสูงสุดที่เป็นการดับมารได้อย่างสิ้นเชิงและถาวรเลยก็คือการบรรลุพระนิพพาน โดยการเห็นแจ้งด้วยปัญญา จนอาสวะหรือกิเลสที่หมักดองอยู่ในใจเนี่ยมันสิ้นไปหมดแล้ว พระองค์ตรัสสรุปเลยค่ะว่า ภิกษุผู้บรรลุถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยชื่อว่าเป็นผู้ข้ามพ้นตัณหาอันเป็นเครื่องข้องอยู่ในโลกไปได้แล้ว มารและเสนาของมารย่อมตามไม่เห็นร่องรอยโดยประการทั้งปวงเลยค่ะ
ชัดเจนมากๆครับ สรุปก็คือหนทางที่จะนำเราไปสู่ที่ซึ่งมารไปไม่ถึงเนี่ยก็คือการฝึกฝนจิตใจของเรานี่เอง ตามหลักสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน จนกระทั่งเกิดสมาธิในระดับสูง แล้วก็เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจสี่สามารถดับกิเลสและอาสวะต่างๆ ได้ ซึ่งจุดหมายปลายทางสูงสุดก็คือพระนิพพานนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเราลองรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ตั้งแต่ความหมายทั้ง ห้า ประเภท ทั้งบทบาทที่ปรากฏในพระไตรปิฎกคำถามสำคัญที่ผมว่าหลายคนอาจจะยังสงสัยอยู่ก็คือ สรุปแล้วเนี่ย มารนี่ตกลงว่าเป็นตัวตนจริง ๆ หรือว่าเป็นเพียงแค่อุปมาอุปไมยหรือเป็นสัญลักษณ์ทางธรรมะกันแน่ครับ
นั่นสิคะ ฟังฟังดูแล้วมันเหมือนจะมีทั้งสองแง่มุมเลยนะคะ
ใช่เลยครับ คือถ้าเราลองเชื่อมโยงภาพรวมทั้งหมดดูนะครับ เราจะเห็นว่ามารบางประเภทเนี่ยมีความชัดเจนมากว่าเป็นสภาวะที่อยู่ภายในตัวเรา หรือว่าเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ ที่ถูกนำมาใช้ในเชิงอุปมา เพื่อชี้ให้เห็นถึงความเป็นอุปสรรคของมัน อย่างเช่น กิเลสมาร อันนี้ชัดเจนว่าเป็นอกุศลธรรมในใจเราเอง ขันธมารก็คือความไม่เที่ยงและความเป็นภาระของร่างกายและจิตใจ อภิสังขารมารก็คือผลของกรรมและการปรุงแต่งที่มันผูกมัดเราไว้ในสังสารวัฏ แล้วก็มัจจุมารก็คือความตาย ซึ่งเป็นปรากฏการณ์จริง สิ่งเหล่านี้ถูกเรียกว่ามารเพื่อเน้นย้ำถึงบทบาทของมันในการขัดขวางความดีและความหลุดพ้นครับ
ค่ะ เข้าใจค่ะ พวกนี้ดูเป็นสภาวะหรือปรากฏการณ์ แล้วเทวปุตตมารล่ะคะ ที่ดูเหมือนจะมีบทบาทเป็นตัวละครหรือมีตัวตนในเรื่องราวต่างๆ มากกว่าเพื่อนเลย
ใช่ครับ นั่นคือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ เทวปุตตมารโดยเฉพาะพญามารที่ปรากฏในพระไตรปิฎกอย่างในมหาปรินิพพานสูตรที่เรายกมาคุยกัน หรือในตำนานตอนผจญมารก่อนตรัสรู้ ถึงแม้เราจะไม่ได้ลงรายละเอียดจากแหล่งข้อมูลที่เรามีตรงนี้นะครับ คือท่านถูกบรรยายในลักษณะที่เหมือนกับเป็นบุคคลจริง ๆ มีการพูดคุย มีการโต้ตอบ มีเจตนา มีการกระทำต่าง
ใช่ค่ะ เหมือนคุยกับคนจริง ๆ เลย
ๆ ครับผม อย่างไรก็ตามนะครับ ก็มีนักวิชาการหรือครูบาอาจารย์บางท่าน ท่านก็ตีความว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นบุคลาธิสถาน personification ก็ได้ครับ คือเป็นการสมมุติให้สิ่งที่เป็นนามธรรม อย่างเช่นกิเลสตัณหาในระดับที่สูงที่สุด ที่มันครอบงำภพภูมิฝ่ายกามอยู่ หรืออำนาจของสังสารวัฏโดยรวม ให้มันมีตัวตนเป็นบุคคลขึ้นมา เพื่อที่จะสื่อสารให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นก็เป็นได้ครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะมองว่าท่านเป็นเทพที่มีตัวตนอยู่จริง ๆ ตามความเชื่อ หรือว่าเป็นเพียงสัญลักษณ์ของกิเลสและอำนาจฝ่ายต่ำก็ตาม หน้าที่หลักของมารประเภทนี้ในบริบททางธรรมก็ยังคงเป็นการขัดขวางหนทางสู่ความหลุดพ้น เช่นเดียวกันครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลง
สรุปก็คืออาจจะเป็นได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับประเภทของมารที่เรากำลังพูดถึง แล้วก็มุมมองในการตีความ แต่ว่าหัวใจสำคัญก็ยังคงเป็นการทำหน้าที่ขัดขวางความดีงามและความหลุดพ้นนั่นเอง ทีนี้คำถามต่อมาที่สำคัญมากๆเลยก็คือ แล้วเราจำเป็นต้องรู้เรื่องมารเหล่านี้ไหมคะ ถ้าเราไม่รู้เนี่ยชีวิตเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
โอ้ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คือการเรียนรู้เรื่องมารเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่การไปศึกษาเรื่องราวในตำนาน หรือเรื่องลึกลับอะไรพวกนั้นอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการทำความเข้าใจศัตรูหรืออุปสรรคที่แท้จริงในชีวิตของเรา ซึ่งการที่เราได้รู้จักศัตรูย่อมดีกว่าไม่รู้จักเลย จริงไหมครับ
จริงค่ะ รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งอะไรแบบนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ ลองคิดตามดูนะครับ ถ้าเรารู้จักกิเลสมารใช่ไหมครับ เราก็จะรู้เท่าทันความคิดความรู้สึกไม่ดีในใจเราเองได้มากขึ้น เราจะมีสติรู้ว่าอ่ะนี่คือมารกำลังทำงานอยู่นะ เราจะได้ไม่หลงไปกับมันง่าย ๆ
ค่ะ
พอเราเข้าใจขันธมารเราก็จะยอมรับความจริงเกี่ยวกับความไม่เที่ยงของร่างกาย ของจิตใจ ความเจ็บป่วย ความแก่ชราได้ดีขึ้น ไม่ไปทุกข์กับมันมากจนเกินไป รู้จักดูแลรักษามัน แต่ก็ไม่ไปยึดติดจนเกินงาม
อืม ทำให้วางใจได้ง่ายขึ้น
ครับผม ถ้าเรารู้จักอภิสังขารมาร เราก็จะตระหนักถึงผลของการกระทำหรือกรรมมากขึ้น จะมีความระมัดระวังในการคิด การพูด การทำสิ่งต่างๆ มากขึ้น เพราะรู้ว่าทุกอย่างที่เราทำมันส่งผลผูกมัดเรากลับมาได้
ค่ะ
พอเรารู้จักเทวปุตตมารในความหมายกว้างๆนะครับ เราก็จะรู้ทันคนพาลหรือสิ่งยั่วยุต่างๆ จากภายนอก หรือกระแสสังคมที่ไม่ดีที่อาจจะมาชักนำเราไปในทางที่ผิด หรือทำให้เราไขว้เขวได้ง่าย
ใช่ค่ะ บางทีมาในรูปแบบเพื่อนหรือคนใกล้ตัวเลยนะคะ
ถูกต้องครับ และสุดท้ายเลยการที่เราได้ระลึกถึง มัจจุมารหรือความตายอยู่เสมอเนี่ยมันก็เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีที่สุดเลยครับ ที่จะทำให้เราไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ใช้เวลาที่เรามีอยู่ให้มันคุ้มค่าที่สุด เร่งสร้างคุณงามความดีทำประโยชน์ให้กับตัวเองและคนอื่น ก่อนที่จะหมดโอกาสไปครับ
ฟังดูแล้วการรู้จักมารนี่ ก็เหมือนกับการที่เรามีแผนที่ หรือมีเข็มทิศในการดำเนินชีวิตเลยนะคะทำให้เรารู้ว่าอุปสรรคมันอยู่ตรงไหนบ้าง เราจะหลีกเลี่ยง หรือจะเผชิญหน้ากับมันยังไง เพื่อให้เราเดินทางไปสู่เป้าหมายคือความสุขหรือความพ้นทุกข์ได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ การรู้เรื่องมารจึงไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวนะครับ แต่เป็นเรื่องที่ช่วยให้เรามีปัญญาแล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น เราจะเห็นอุปสรรคต่างๆ ตามความเป็นจริง แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ เราจะเห็นว่าคำสอนและแนวทางปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงมอบไว้ให้ อย่างเช่น การมีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอ การฝึกสมาธิ ซึ่งจะนำไปสู่ฌานอันเป็นที่ที่มารเข้าไม่ถึง หรือการเจริญปัญญาตามหลักอริยมรรคมีองค์แปดนั้น ล้วนแต่เป็นเครื่องมือหรือเป็นอาวุธที่จะช่วยให้เราสามารถเอาชนะมารหรือก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อเรารู้วิธีรับมือกับอุปสรรคในชีวิตได้ดีขึ้น ความทุกข์ในชีวิตของเราก็น่าจะน้อยลงได้ตามไปด้วยครับ
อย่างน้อยที่สุดเลยนะคะ ก็ทำให้เราเข้าใจต้นตอของปัญหา ความทุกข์ได้ชัดเจนขึ้น ว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ได้มาจากไหนไกลเลย ส่วนใหญ่ก็อยู่ในตัวเรานี่เอง หรือเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญหน้าอยู่แล้วในชีวิตประจำวัน การปฏิบัติธรรมจึงเป็นการฝึกฝนเพื่อรับมือกับมารเหล่านี้โดยตรงนั่นเองนะคะ
ครับผม การที่เราได้มาเจาะลึกเรื่องมารในวันนี้ ก็ทำให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ ว่าพุทธศาสนามองอุปสรรคในชีวิตอย่างครอบคลุมจริง ๆ ทั้งภายใน ทั้งภายนอก ทั้งที่เป็นรูปธรรมแล้วก็เป็นนามธรรม แล้วก็ยังชี้ทางออกไว้ให้เราด้วยครับ
มีประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ ชวนให้เราลองกลับไปคิดต่อนะคะ ในเมื่อขันธ์ห้า คือร่างกาย ความรู้สึก ความจำ ความคิด การรับรู้ต่างๆ ที่เราคุ้นเคย และมักจะคิดว่าเป็นตัวเราของเรานี่เอง ก็ถูกจัดเป็นว่าขันธมาร เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเหมือนกัน การที่เราตระหนักรู้ถึงความจริงข้อนี้อยู่บ่อยๆ เนี่ย มันจะเปลี่ยนสายตาที่เราใช้มองตัวเอง มองความเจ็บป่วย ความแก่ ความคิดที่วุ่นวาย หรืออารมณ์ที่ผันผวนในแต่ละวันของเราไปได้อย่างไรบ้าง อันนี้ลองนำไปพิจารณากันต่อดูนะคะ
ครับสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ